ไอ้ทิศ มึงคิดยังไงถ้าเขาจะอนุญาตให้พระมีเมียได้เนี่ย แล้วมึงทำไมไม่อนุญาตให้มันเลียได้ไปซะเลยอ่ะ ถ้ามึงไปอนุญาตอย่างนั้นน่ะนั่นหมายความว่า พระมีอะไรกับสีกาได้เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งมันมีภาพหลุดออกมาว่า พระเนี่ยกำลังเลียอยู่มึงจะรับได้ไหม เออมึงก็คิดแปลกๆอ่ะ ถ้ามึงเหมือนกูกูจะไหว้มึงทำไมถ้ามึงเหมือนกูกูจะให้มึงกินทำไม
อืม
ถ้ามึงเหมือนกูกูจะสร้างที่อยู่ให้มึงทำไม
เออ
มึงก็แค่มีหน้าที่แค่เผาคนตุยเท่านั้น
อืม
งั้นก็ยกเลิกตรงนี้ไปแล้วก็ไปให้ภาครัฐลงมาจัดการเรื่องนี้เอาเงินเข้ารัฐไม่ดีกว่าเหรอได้บริหารประเทศด้วย
อืม
ไหนๆมึงก็จะให้พระมีเมียแล้ว
อืม
ถ้ามีให้พระมีเมียก็เท่ากับไม่มีพระ
อืม
ไม่มีพระแล้วจะแล้วก็ให้หน้าที่เผาคนตุยเนี่ย ให้รัฐจัดการไปเลย
อืม
คิดได้ไงวะ
อืม
มีความรู้แต่ไม่มีหัวคิด
ตามนั้นแหละ